จุดแรกที่ครอบครัวข่าวสามเดินทางไปถึงก็คือสะพานสามง่ามในเขตสายไหม จุดนี้เรามาแจกอาหารทั้งข้าวกล่อง แฮมเบอร์เกอร์ และน้ำดื่มค่ะ และที่ถูกใจเด็กๆมากที่สุดก็คือถุงยังชีพเด็กนะคะ ทั้งเด็กชายและเด็กหญิงที่ได้เล่นแล้วก็ได้กินขนมหลากหลายชนิดที่พี่ๆจากช่องสามจัดมาให้
วันนี้ถุงยังชีพที่เราเอามามีสองแบบนะคะ ก็คือแยกเป็นของเด็กผู้หญิงกับของผู้ชายด้วยนะคะเดี๋ยวแจกก่อนเลย
นี่มีอุลตร้าแมนของผู้ชาย
อุลของผู้ชายมีอุลตร้าแมนด้วย
ดีใจไหมดีใจไหมครับสวัสดีครับ
นี่มีขนมด้วย เออนี่รู้จักอุลตร้าแมนไหมครับ เออแล้วตอน
อยากได้ไหมอยากได้ไหม
อยากได้ไหมแล้วตอนน้ำท่วมมีของเล่นในบ้านมันหายไปด้วยหรือเปล่าครับ
ลอยไปหมดเลย
ลอยไปหมดเลยเหรออ่าอันนี้ไปเล่นใหม่ค่ะ อ่า
จุดที่สองค่ะที่บริเวณสะพานดวงมณีก็มีชาวบ้านมารอรับแจกสิ่งของจำนวนมาก
เชิญเลยครับเชิญเลยครับ นมมากใครจะรับนมฮะ
แล้ววันนี้นะคะครอบครัวข่าวสามของเราค่ะได้ลงพื้นที่นะคะมาที่เขตสายไหมค่ะเพื่อนำเอาถุงยังชีพนะคะแล้วก็อาหารสดต่างๆค่ะมาให้พี่น้องประชาชนในแถบนี้นะคะนอกจากนี้ค่ะเราก็ยังมีเจ้าหน้าที่จากโรงพยาบาลพระรามสองนะคะแล้วก็โรงพยาบาลนวมินทร์ลงพื้นที่มาดูแลประชาชนในพื้นที่ด้วยค่ะ
และในแต่ละจุดก็จะมีทีมแพทย์จากโรงพยาบาลนวมินทร์และโรงพยาบาลพระรามสองมาร่วมออกหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ตรวจรักษาอาการเจ็บป่วยของชาวสายไหม จากนั้นค่ะเรามาที่โรงเรียนประเทืองทิพย์วิทยานำถุงยังชีพจากเงินบริจาคของพี่น้องคนไทยมามอบให้กับผู้ประสบภัยด้วยค่ะ
คุณยายไหวเหรอครับ ช่วยช่วยหิ้วหน่อยครับช่วยช่วยยายหน่อย
นอกจากทีมแพทย์จะมารักษาอาการแล้วนะคะก็ยังพิจารณาแจกนมผงสำหรับเด็กให้กับลูกๆของผู้ประสบภัยด้วย มาครั้งนี้คุณหน่อยผู้นำชุมชนจัดเต็มค่ะด้วยการนำวงดนตรีมาเปิดแสดงให้ความบันเทิงกับผู้อพยพ ขอบคุณมูลนิธิกุศลศรัทธาสุราษฎร์ธานีและพันเอกอานนท์เพชรคำหน่วยศูนย์การทหารราบค่ายธนรัฐประจวบคีรีขันธ์สนับสนุนรถในการเดินทาง ดวงคำปิ่นใจถ่ายภาพขวัญชนกเจริญพกุไพศาลรายงาน